คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVER ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยประจำวันที่ 16 เดือน 10 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีเนี่ยก็มีการเปิดบริการรูปแบบใหม่ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้น และทางเราเนี่ยก็จะคัดคู่ที่ดีที่สุดนะจำนวน 5 คู่ต่อวัน เช่น VIP 1 2 และผลงานพี่เสือนะครับ ที่มีอันดับที่ดีที่สุด 1 2 3 นะครับ และเร็วๆนี้ทางเราเนี่ยก็จะทำการเปิดหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเว็บไซต์เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาชี้แจงแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะ ก็สมาชิกสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับทัศนะรายวันเนี่ยสนใจก็แอดมาได้เลยนะครับ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นครับ ก็วันนี้ขอไปฟุตบอลเบลเยียมจูเบเลลีกนะครับ คู่ระหว่างชุตเต้วเลแกมเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ย คู่นี้นะมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะ ชุตเต้เนี่ยแข่งไปทั้งหมด 10 นัดก็ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 15 เสียถึง 23 ประตูนะครับ อยู่อันดับที่ 15 ส่วนรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ยก็แข่งไป 10 นัดเหมือนกันก็ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 20 ประตูเสียถึง 13 ประตู ก็รั้งอันดับ 3 นะครับ สถิติของ ชุตเต้เนี่ยเวลาเจอรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ย คือ 10 นัดหลังสุดเนี่ยตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2020 เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชุตเต้เนี่ยมักจะแพ้ทางรอยัลอาร์เวิร์ดตลอดเลยนะ คือ ชุตเต้เนี่ยแพ้ไปถึง 7 เลยนะครับ แล้วก็ ชนะได้แค่ 3 ครั้ง แต่การชนะของชุตเต้เนี่ยคือชนะในบ้านได้ 1 ครั้ง 2-0 เมื่อปี 2019 แล้วก็ออกไปเยือนรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ย 2 ครั้งเมื่อปี 2014 ก็ชนะมาได้ 4-0 แล้วก็ปี 2020 เนี่ยชนะมา 1-0 ซึ่งบอลคู่นี้เนี่ย มีความน่าสนใจอย่างยิ่งครับ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องราคานะครับ ราคาแรกเริ่มเนี่ย ของบอลคู่นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยให้รอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ยมาต่อเนี่ยถ้าราคาแรกเริ่มเนี่ยมาต่อครึ่งครบลูกจ่าย 0.98 เลยนะครับ แล้วก็ให้รองเนี่ย 0.88 ส่วนราคาพูเนี่ยก็ให้รอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ย ชนะ 1.73 พูเสมอที่ 4.20 แล้วก็ให้พูเจ้าบ้านชนะ 4.20 นี่คือราคาแรกเริ่มนะ คือราคานี้ พูเนี่ยสนับสนุนของพูเสมอนะมันถึงเกณฑ์อยู่แต่ว่าพูของบอลที่ต่อครึ่งครบลูกให้รอยัลอาร์เวิร์ดชนะเนี่ยคือไม่ค่อยจะสนับสนุนสักเท่าไหร่แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นฝ่ายของหลังบ้านนะครับ ก็มีโอกาสที่จะบุกคว้า3แต้มได้ แต่ว่ายังไม่สนับสนุนทุกทางนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ย ก็ยังต่อครึ่งควบลูกเหมือนเดิมนะให้รอยัลอาร์เวิร์ดเดี๋ยวไปต่อครึ่งควบลูกจ่าย 0.88 ให้รอง 0.98 และราคาสูงต่ำเนี่ยก็ขยับไปที่ 3 ลูกควบ ก็จ่าย 0.98 ให้รอง 0.88 นะครับและราคาพูเนี่ย ก็ให้ รอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ยชนะ 1.65 พูเสมอก็ยังนิ่งอยู่นะอยู่ที่ 4.20 แล้วก็ให้พูเจ้าบ้านชนะ 4.75 ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ ลักษณะราคาตั้งต้นและราคาปัจจุบันของพูเนี่ยคือเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับ Royal Antwerp แบบทุกทางเลยว่า3วันนี้เนี่ยจะสามารถมาเก็บ3แต้มได้แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าชุดเต้เวเกมเนี่ย ก็ต้องเร่งฟอร์มตัวเองกลับมาให้ได้ซึ่งผมมองว่าเกมน่าจะเปิดตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายนะสำหรับบอลคู่นี้เนี่ยก็ ส่วนสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยชุดเต้เนี่ย เวลาชุดเต้เล่นในบ้านเนี่ยตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2020 เนี่ยทั้งหมด 5 นัดเนี่ยชุดเต้เนี่ยเอาชนะรอยัลอาร์เวิร์ดได้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ชนะไป 2-0 หลังจากนั้นเนี่ยชุดเต้เนี่ยแพ้รอยัลอาร์เวิร์ดทั้งหมดก็สกอร์ที่แพ้เนี่ยก็จะยิงครึ่งแรกหมดเลยนะ4นัดคือ5นัดเนี่ย5นัดที่ชุดเต้ในบ้านเนี่ยเจอรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ยจะมีประตูครึ่งแรกทั้งหมด5นัดนะแต่ว่าจะยิงแบบ 2-1 1-0 2-0 อะไรประมาณนี้นะครับนัดล่าสุดเมื่อปี 2020 เนี่ยก็แพ้ไป 1-3 เหรียญราคาปปซึ่งผมก็มองว่าวันนี้เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่รอยัลอาร์เวิร์ดแล้ว ว่าจะทำได้ไหมแต่ผมก็ยังมองว่าชุดเต้ในบ้านเนี่ยก็ยังมีดีอยู่ผมยังมองว่าเกมเนี่ยก็น่าจะเปิดกับราคาที่พูเสมอถึงขนาดนี้นะ และราคาสกอร์สูงแรกเนี่ยของชุดเต้เนี่ยวันนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งเลยนะ จ่าย 0.83 ให้รอง 1.04 แล้วก็ราคาให้ในแคปครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝ่ายรอยัลอาร์เวิร์ดนี่ไปต่อปปจ่าย 0.86 ให้รอง 1.02 นะครับและราคาพูเสมอของบอลคู่นี้อยู่ที่ ผู้เสมอของบอลคู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ 2.40 เลยนะแล้วก็ให้รอยัลอาร์เวิร์ดชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 2.20 แล้วก็ให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 4.20 คือราคาเนี่ย พูเสมอครึ่งแรก 2.40 เนี่ยเป็นโอกาสที่จะมีสกอร์ครึ่งแรกให้เราได้เห็นเลยนะครับคือทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะของชุดเต้วแกมเนี่ยวันนี้เนี่ย ราคาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขาดตั้งแต่ทีแรกนะแต่ว่าพอมาดูราคาพูปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของรอยัลเวิร์ดผมคิดว่าน่าจะทำประตูกันได้ทั้งสองฝั่งและอีกอย่างเนี่ย5นัดหลังสุดของชุดเต้เนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยคือยังเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยนะเสมอ2แพ้3กดได้7ประตูแล้วก็เสียถึง14ประตูส่วนรอยัลอาร์เวิร์ดเนี่ยออกไปเยือนเนี่ย5นัดเนี่ยก็ชนะ3เสมอ1แพ้1ยิงคู่แข่งได้11ลูกแล้วก็เสียถึง7ลูกซึ่งผมมองว่า สถิติเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าบอลคู่นี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เกิดสกอร์ได้นะอีกอย่างหนึ่งสองทีมเนี่ยเป็น2ทีมที่เล่นกล้าได้กล้าเสียกันอยู่แล้วส่วนสถิติเนี่ยถ้าเราเฉลี่ย5นัดแล้วเนี่ยของชุดเต้เนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยคือยิงคู่แข่งได้แค่ 7 ลูกเองแต่ว่าเสียถึง 14 ลูกค่าเฉลี่ยของเวลาเล่นในบ้านเนี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 2.8 เลยนะส่วนรอยัลแอนต์เวิร์เนี่ยออกไปเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย ก็ยิงคู่แข่งได้ 7 ประตูเหมือนกันได้เฉลี่ย 1.4 เหมือนกันก็ชุดเต้ก็ได้เฉลี่ย 1.4 เหมือนกันแต่การเสียเฉลี่ยของรอยัลแอนต์เวิร์เนี่ยจะดีกว่าอยู่ที่ 1.6 ซึ่งผมก็มองว่าคู่นี้ลุ้นประตูและเสียประตูทั้ง 2 ฝั่งนะครับก็ สำหรับวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกชิวเต้เวลาเกมนะครับฟุตบอลจูบิเลลีกเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจอรอยัลแอนต์เวิร์ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over นะครับและใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ย ก็ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ